สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง JZ ข้าววิ่งนะครับ เดินทางมาที่วัดห้วยด้วนนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้มีอะไรที่วัด เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดี สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น มีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล มหากฐิน หกสาม ณ วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นการพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะครับ รุ่นเศรษฐีนพเก้า รุ่นนิวิตประธานพร รุ่นมีดหมอ รุ่นมหากฐิน หกสาม รุ่น เก้าสิบเก้า มงคล รวยรวยรวย รุ่นมงคลสยาม อายุวัฒนะมงคล เก้าสิบเก้า ปีนะครับ ก็เป็นการปลุกเสกครับ โดยเกจิดังหลายท่านนะครับ ที่มาร่วมพิธีในการพุทธาภิเษกนี้นะครับ รายชื่อนะครับ พระเกจิดังที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษกนี้ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วน หลวงพ่อพวง วัดเทพนรสิงห์ หลวงปู่ทูบวัดลาดน้ำขาว หลวงพ่อเสน่ห์ วัดพันศรี หลวงพ่อสนม วัดพระปางเหลือง หลวงพ่อสมุลม วัดเทพนรสิงห์ หลวงพ่อชะอุ้ม วัดตะเคียนเลื่อน หลวงพ่อชม วัดโปรดสัตว์ หลวงพ่อวัน วัดคลองคูณ พระอาจารย์ทวิชาอนายบัน วัดเทพนรสิงห์นะครับ ที่ได้ร่วมอธิษฐานจิต ร่วมปลุกเสกพุทธาภิเษกในรุ่นมหากฐินในวาระแรกนี้นะครับ ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ติดตามชมขั้นตอนนะครับในการปลุกเสกของวันนี้นะครับว่าพิธีนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ติดตามกันเลยนะครับ
สันตุสัพพโสทิ ภาวันตุเต ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา มิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยาปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยาปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยาโมเมอัมหากังปาการังปัญจสตสหัสสานิสังโฆ อัมหากังปาการังนะมามิสิลสาหังสัพเพพุทธาชนะเจตังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะสัพเพธัมมาชนะเจตังอาตเรนะนะมามิหังสัพสังฆ เนสังสยังโสโคโนภะคะวามนัสสตาอัตวิธาน เนหรสัมปันโนเนสังสยังโสโคโนภะคะวาทานปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโคโนภะคะวาทาน เนสามสเนนา เตมติจาโสมติญาโนมโนยติมโนติตังมตังติโนมตังปาลังมลังปาตังมลังจเตมติจลังนะโมพุทธายายะโพธนา อาโอโออามะมนะสังเมสังเสโมนาธัมมสังเมมานะสังเสยสังฆสังเม เทวานังธรรมิราชาธรรมาวุธังอายุเทวา วุธังมิหาเทวา ราชา สัทธานเทวาสลายเพสเวเจตวเวโมติยา วิตายภาวิตายภวิ ริจิตายสุสมาราชายเอกนสานิสังสาปาติกังปากตเมเอกาดสสุขังสุปฏิสุขังมณิ ปัตวาปริสุทธันตลายิเกหิธัมเม มาริปุณณเลตายันตากาทาหิยกราปะเท หิยะทิสังอาสะปตะกลังสังโฆ อนุโมทาน สัพเพเปพุทธโลปานิจาสังฆโลปานิจา ปิเอตมะทังวทามิสนาโตเมพันเตสังโฆสัพเพเปพุทธโลปานิจาสังฆโล ยมังพลังนาทิเมสลนังอัญญาธัมโมเมสลนังวลังเหเตนะสาจวาเจนะโหตุเตชยมังพลังยตกยังเวลาคังอมตังปเนตังยถาจภาสากยมุนี พระโส ยะ สัพพิติโย วิวัญชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตลายโยสุขิเทกายโยภวะภิวาทนาเส ยตาปะยันติมานิตามานยันตินาตโสนังอนุตัมติมาตาโปตังโอรสังเดวตานุกัมปิตาโปโสสตาปะรานิมัสเต เตภวตุสัพพมังคลานาคาตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคานุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิ ภวันตุเต
สำหรับพิธีวันนี้นะครับพุทธาภิเษกก็ได้เสร็จสิ้นลงไปนะครับเกจิอาจารย์ดังนะครับปลุกเสกพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดหรือว่าผู้ติดตามท่านใดนะครับสนใจจะบูชาวัตถุมงคล ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านวันเจริญพุทธศิลป์นะครับร้านนโมแกะสลักร้านวันเจริญโอท็อปนะครับหรือศูนย์จองตัวแทนจำหน่ายวัตถุมงคลทั่วประเทศไทยนะครับก็สามารถสั่งซื้อและสั่งจองบูชาได้นะครับ สำหรับท้ายคลิปครับเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ก็ให้ท่านสอบถามดูนะครับ ว่าท่านอยากได้รุ่นไหนก็เดี๋ยวติดตามกันไป กันต่อไปนะครับ ว้าว ดีมากครับ สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานช่อง JZ ข้าววิ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสรรหาคลิปต่อๆไปนะครับในพิธีกรรมต่างๆครับและงานแกะสลัก ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนวาระที่สองครับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็จะมีพิธีบวงสรวงบายศรีชุดใหญ่นะครับมีพราหมณ์มาทำพิธีนะครับและหลวงพ่อพัฒน์ทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับรุ่นมหากฐิน หกสาม ก็โปรดติดตามวาระที่สองกันด้วยนะครับขอเชิญมาร่วมงานกันด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับนี้สวัสดีครับ